โลกใบนี้มีแค่เพียงสองเพศครับ ก็คือเพศชายและก็เพศหญิงที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาตามตำนาน แต่ในปัจจุบันครับ โลกที่กำลังพัฒนาก็ได้มีความหลากหลายทางเพศมากขึ้น และพวกเขาก็เป็นส่วนเติมเต็มให้กับโลกใบนี้ และเป็นกลุ่มบุคคลที่มีความสามารถในทุกๆด้าน สอดแทรกอยู่ในทุกกิจกรรมที่มิอาจปฏิเสธได้ ในมุมหนึ่งความสวยบวกด้วยความสามารถมักเป็นของคู่กันนะครับ แม้กระทั่งในกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าเพศทางเลือกที่อยู่ในวงการบันเทิงครับ เพราะวงการบันเทิงเปรียบเสมือนกระจกบานใหญ่ที่ทั้งสะท้อนทั้งความคิดและความสามารถของพวกเธอเหล่านั้น และเป็นพื้นที่ให้พวกเธอได้แสดงศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อให้ประชาชนได้เห็น และก็ยอมรับในศักยภาพที่พวกเธอมีนะครับ ในส่วนของสตรีที่แปลงเพศแล้วอย่างพวกเธอจึงต้องมีรูปร่างและหน้าตาที่สวย อีกทั้งบุคลิกภาพที่โดดเด่นนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือปฏิภาณไหวพริบอันชาญฉลาดครับ
คุณคิดว่าอะไรครับคือสิ่งที่ยากที่สุดของการเป็นมนุษย์ครับ
ค่ะสำหรับสิ่งที่ยากที่สุดนะคะสำหรับในการเป็นมนุษย์นะคะ นั่นก็คือการบังคับตัวเราให้เป็นตัวเราเองค่ะ เพราะคนเราทุกคนชอบลอกเลียนแบบหรือเลียนแบบต่างชาติ เราควรที่จะเป็นตัวของเราเอง Beauty Real All ค่ะ
เวทีการประกวดนะครับก็เปรียบเสมือนพื้นที่ก้าวแรกในการปรากฏตัวต่อสาธารณชน ให้ทำความรู้จักกับตัวตนที่แท้จริงของพวกเธอ ที่สามารถแสดงออกได้ทั้งความคิดและความสามารถได้อย่างเต็มที่ เพศทางเลือกก็สามารถทำได้เช่นกันไม่มียกเว้นนะครับ โดยเฉพาะในแง่ของความบันเทิงหรือกิจกรรมนันทนาการทางสังคมครับ
ก็ได้ได้ได้มีโอกาสไปทำประโยชน์ให้กับสังคม
อือฮึ
และสิ่งสำคัญคือเวลาสมมติว่าหนูไปทำบุญหนูเป็นคนปกติเนี่ยหนูไปทำบุญสังคมจะไม่จะไม่รู้ว่าหนูไปทำบุญ
อืม อาๆ
แต่วันนี้เหมือนหนูกำลังถือไมค์แล้วไปประกาศให้คนสังคมเนี่ยได้รับรู้
อืม
ว่าหนูเนี่ยมาทำบุญมันเหมือนกับเป็นการที่หนูถือไมค์ไปประกาศทำให้สังคมได้รู้ว่าสาวเพศสองอย่างเราเนี่ย
อือฮึ อืม
มีแง่มุมที่ดีและสิ่งสำคัญหนูยังได้รับโอกาสในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นงานเดินแบบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะมากมาย
อืม อ๋อนะฮะแล้วของ
ของรันก็เช่นกันค่ะ
ของพี่รันล่ะครับ
คือโอกาสสำคัญเลยก็คือการได้เดินทางไปในฐานะตัวแทนประเทศไทยไปยังสหรัฐอเมริกา
อืม ครับ
ซึ่งทุกๆคนก็ต้องแบบคือเข้าใจกันว่าสาวเพศสองเนี่ยเรื่องของเอกสารต่างๆในการขอวีซ่าเนี่ย
อานี่ไง
ลำบากมากๆแต่ว่า
ครับผมจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าด้วยเวทีเนี้ยค่ะทำให้การขอวีซ่าเนี่ยผ่านตั้งแต่ครั้งแรก
อือฮึ
แล้วก็ได้วีซ่าถึง
อืม
สิบ ปี
ตำแหน่งชนะเลิศหรือการได้มาซึ่งตำแหน่งต่างๆนะครับ พวกเธออาจจะเป็นกลุ่มที่ต้องเป็นตัวอย่างในการประพฤติตัวทางสังคมที่ดี และที่สำคัญ พื้นที่ในวงการบันเทิงก็ยังคงเปิดรับพวกเธออย่างเต็มที่ และก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้พวกเธอนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ไม่น้อยทีเดียวเลยครับ
ก็ตอนนี้ก็ถ่ายทำไปได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ชื่อเรื่อง From Vegas to Macau สอง ค่ะ ก็ถ่ายทำยากดีค่ะ ปอยเป็นหนึ่งในเซียนไพ่ แล้วก็ต้องแจกไพ่เก่ง ต้องเล่นไพ่เป็นนะคะ ก็กำลังกำลังจะกำลังจะเข้าทางได้เร็วๆนี้ค่ะ ใช่ค่ะ เล่นกับคุณโจเหวินฟ้า แล้วก็คุณจางเจียฮุยที่เป็นสามีเก่าของปอยในเรื่องที่แล้วด้วยค่ะ
ธรรมชาติ ความเป็นตัวเอง ความการพัฒนาตัวเองได้ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เห็นนอกเหนือจากความสวย เอ่อในเรื่องของความสามารถของตัวเองได้ค่ะ อีกอันหนึ่งก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนที่มีการยอมรับ ส่งหาทางออกให้ลูกๆให้ให้ว่าเราจะดูแลเลี้ยงดู อย่างไรเพื่อที่ให้เขาเป็นคนดีในสังคม แล้วก็ปฏิบัติประพฤติตัวกับการเป็นผู้หญิงเหมือนเป็นผู้หญิงอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้สองทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมที่เข้าใจว่าการยอมรับในเพศที่ต่างกับอีกอีกทางหนึ่งคือครอบครัวที่เราอยากจะให้ทุกๆคนสร้างการยอมรับแล้วก็ส่งไปให้ถึง แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถเดินได้ด้วยตัวเอง
ความปรารถนาดี นั่นก็หมายความว่าเขาคิดอะไรเพื่อสังคมบ้างหรือเปล่า ถ้าเขามีโอกาส มีงบประมาณ มีบทบาท มีอำนาจใดๆ เขาคิดจะทำอะไรให้กับสังคม เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น ก็คืองามจริงไง งามจริงต้องบอกงามทุกสิ่งทุกอันไง บุคลิกดี นิสัยดี หน้าตาดี มารยาทดี พูดดี คิดดี ทำดี ไม่ต้องพยายามคิดที่จะเลียนแบบใคร ไม่ต้องพยายามคิดที่จะเป็นใครที่ไม่ใช่ตัวเรา
หากแต่สังคมเปิดรับความสามารถของพวกเธอ หรือมีพื้นที่ให้พวกเธอเหล่านั้นได้แสดงความสามารถมอบความบันเทิงได้อย่างเต็มที่นะครับ เราเชื่อว่าความสุขที่แท้จริงของเพศที่สามก็คือ ขอแค่มีพื้นที่เล็กๆ ที่พวกเขาสามารถแสดงออกได้ทั้งความคิดและความสามารถที่ถูกต้อง และเป็นที่ยอมรับในสังคม โดยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องเพศมาเกี่ยวข้องครับ